อาตมาพระอาจารย์โกไสยหรือพระอาจารย์เหนือเศรษฐีจันทวิชโช ทางพระอาจารย์นี่ก็มีญาติโยมมาถามว่า ทำยังไงเราถึงจะ แบบโปร่งใส จ้าบริหารวัดให้มันโปร่งใส ก็เราต้องเริ่มจากง่ายๆนะโยมจ้าถ้าเป็น เรื่องเงินเรื่องทอง เราจะต้องทำบัญชีรายรับรายจ่าย รายรับรายจ่าย คือเราต้องจดว่าวันนี้มีญาติโยมมาร่วมทำบุญทำทานเท่าไหร่ แล้ว เรามีรายจ่ายยังไง โดยเฉพาะ เราจะต้องไปประกาศ จับไมค์นะ จับไมค์แล้วก็บอกกล่าวญาติโยมที่มาวัดมาวา มาร่วมทำบุญทำทาน ให้ได้รับรู้ว่าเออ แปดค่ำแรมสิบสี่ค่ำสิบห้าค่ำ ทุกวันพระ ว่าเงินจำนวนนี้เราไปใช้จ่ายอย่างไรหรือไปใช้อย่างไงให้ญาติโยมได้รับรู้ในแต่ละวัดในแต่ละที่ ทางพระอาจารย์นี่มีคนมาแย้งว่านี่พระไม่ต้องไปยุ่งเรื่องเงินทอง แต่ถ้ามันมีปัญหา ถ้ามันมีปัญหานะเราจะติด ในข้อสองของปาราชิกคือเรารู้ ว่าไอ้นี่เอาไปไอ้นี่เอาไปแล้วไม่เคยมาจ่ายไม่เคยมาเนี่ย เราจะเป็นผู้ สมรู้ร่วมคิด ก็ฝากเตือนพระนะไอ้พวกที่บอกว่าเนี่ย ว่าทางพระอาจารย์เนี่ยว่าเอ้ยถ้าไปแจ้งความแล้วเดี๋ยวจะติดปาราชิกแจ้งความได้จ้ะแต่ห้ามไปเรียกค่าเสียหาย ก็คือถ้ามันเอาไปแล้วก็ให้มันไปแต่ว่าคดีความก็เอาให้มันเต็มอัตรา จะได้ ปรามพวกที่มาหาผลประโยชน์ โดยเฉพาะเงินที่ญาติโยมถวายมา มายัดใส่กระเป๋าตัวเอง จะไปเบิกธนาคารก็ไม่เคยบอกแถมยังปลอมลายเซ็นทางพระอาจารย์นี่เคยเจอนะ เคยเจอโยมเอาลายเซ็นไปเบิกสี่แสน จนต้องให้เจ้าคณะ ต่างๆนี่มาช่วยดู ธนาคารว่าไม่ใช่ลายเซ็นหลวงพี่ ไม่งั้นก็เสร็จ อาจจะถูกดำเนินคดีก็เลยฝากเป็นบทเรียนแก่พระภิกษุสงฆ์นะ อย่า ไปเกรงใจ ส่วนเงินทองที่ญาติโยมถวายเนี่ย เราต้องจับไมค์ชี้แจงให้ญาติโยมรับฟังไอ้พวกที่มันไม่มาเนี่ยก็ช่างมันแต่ขอให้ญาติโยมที่มาทำบุญเนี่ยได้รับรู้แล้วก็เอาข่าวที่เรา จ่ายเงินจ่ายคำเนี่ยเป็นราย จ่ายเนี่ย ไปบอกคนอื่นต่อว่าเรา